เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการโหมโรงก่อนเกมแดงเดือดในช่วงสุดสัปดาห์เมื่อทางลิเวอร์พูลมีโปรแกรมบุกไปเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราหลังจากทางหงส์แดงเองเพิ่งจะคว้าชัยชนะรวดมาตลอด2เกมแรกส่วนทางเรดเดวิลกลับพลาดท่าเสียทีไปปราชัยให้กับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนมาหมาดๆในนัดล่าสุดที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียม นั่นทำให้ทางอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของพวกเขาออกมากระตุ้นให้เพื่อนร่วมทีม move on จากผลการแข่งขันดังกล่าวและมาเดินหน้าคว้าชัยชนะเหนือทางลิเวอร์พูลเพื่อเป็นการแก้ตัวทว่าในขณะที่คู่แข่งของเราออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยความเย่อหยิ่งเช่นนั้นแต่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเรากลับยังคงมีความถ่อมตัวเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเขามีความเชื่อมั่นว่าทีมของตัวเองยังคงต้องมีอะไรพิสูจน์อีกมากในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้แม้จะทำผลงานการออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม เราคว้าชัยชนะมาได้อย่างงดงามใน2เกมที่ผ่านมากับคู่แข่ง2ทีมที่แตกต่างกันนะสล็อตกล่าว เบรนท์ฟอร์ดเองเล่นได้ดีมากๆในเกมนัดเปิดสนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่แม้ว่าเราจะสามารถเอาชนะพวกเขามาได้รวมถึงในเกมแรกที่เขาคว้าชัยชนะเหนือทางอิปสวิชทาวน์แต่มันยังคงมีอะไรที่เราเองจะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เราให้ความเคารพคู่แข่งของเราในทุกๆทีมไม่ว่าจะเป็นทางอิปสวิชทาวน์หรือทางเบรนท์ฟอร์ดก็ด้วยแต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าตัวของเราเองก็ยังคงมีอะไรที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมาก แต่แน่นอนว่ามันถือเป็นเรื่องที่ดีเสมอเลยนะกับการเริ่มต้นด้วยการคว้าชัยชนะในทั้ง2เกมและเก็บคลีนชีตมาได้ทั้งหมดด้วย มันถือเป็นสัญญาณเชิงบวกในหลายต่อหลายอย่างแต่เราเองก็จะยังคงไม่ประมาทสำหรับการแข่งขันในเกมนัดต่อไปของเรา เพราะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาก็เป็นสโมสรใหญ่มีนักเตะที่ดีและผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมพวกเขาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นมาแล้วในหลายครั้งว่าสามารถที่จะสร้างปัญหาให้กับทีมของเราได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างหลังจากบรรดาผู้เล่นในแนวรุกของทีมเราแทบจะเกือบทุกคนต่างก็เคยตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์มาแล้วทั้งนั้นในช่วงตลาดรอบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และหลุยส์ดีอาซที่มีข่าวมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนไหนทั้งนั้น นั่นจึงทำให้ล่าสุดทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงของทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษก็ออกมาแนะนำทางลิเวอร์พูลเลยว่าหากพวกเขามีอันจะต้องเสียแนวรุกคนใดคนหนึ่งออกจากสโมสรไปตัวเลือกที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับทีมของเราได้ดีที่สุดณช่วงเวลานี้ก็คือจารอดโบเว่นสตาร์ดังของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ถือเป็นเป้าหมายแต่ก่อนเก่าของทีมเราอยู่แล้วด้วยหากแต่ว่าเราอาจจะต้องหลับตาไม่ไปมองเรื่องอายุอานามของเขา ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในแดนหน้าที่สุดยอดมากณเวลานี้นะโอเว่นกล่าว พวกเขามีทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ ดิอาซ เดียโกโชตา โคดี้กักโป และดาร์วินนูเยส แต่หากคนใดคนหนึ่งในพวกเขามีการย้ายออกจากสโมสรไปนับจากตอนนี้ไปจนกระทั่งช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะจาร์รอดโบเว่นเองก็ถือว่าเป็นคนที่สามารถตอบโจทย์พวกเขาได้ดีที่สุด นี่ถือเป็นนักเตะคนโปรดของผมเลยนะ และผมก็อยากจะเห็นเขาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดด้วย แต่เขายังคงมีสัญญาระยะยาวกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดแถมสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมของพวกเขาอยู่ด้วย นอกจากนี้เขาเองก็ไม่ใช่เด็กหนุ่มอายุ 19 ปีอีกแล้ว ดังนั้นหากคุณต้องการหาตัวตายตัวแทนในระยะยาวสำหรับแนวรุก คุณก็จะต้องไปมองหานักเตะที่สามารถจะเล่นให้กับคุณได้อีก 10 ปีหรืออะไรแบบนั้น มันจะต้องไม่ใช่คนที่จะเข้าสู่ช่วงวัยใกล้ 30 ปีในอีก 2 หรือ 3 ปีข้างหน้า แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสโมสรเองจะกล้าทุ่มเงินระดับ 100 ล้านปอนด์สำหรับเด็กหนุ่มมากพรสวรรค์เหล่านี้ในตลาดซื้อขายทุกวันนี้หรือไม่ ดังนั้นคนที่มีอายุเยอะแต่มีค่าตัวน้อยกว่าก็อาจจะตอบโจทย์ ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูอีกหนึ่งดีลที่เป็นมหากาพย์มาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการไล่ล่าตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของเรอัลโซเซียดัดที่ตัวของนักเตะเองก็ตอบปฏิเสธการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราแล้วไปครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ แต่เมื่อเช้านี้ทางอาร์สสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีความพยายามจะโหมกระแสข่าวขึ้นมาอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลอาจจะรื้อฟื้นดีลนี้ขึ้นมาอีกรอบในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาด เช่นเดียวกันกับการไล่ล่าตัวทางทาเคฟุสะคุโบะปีกทีมชาติญี่ปุ่นเพื่อนร่วมทีมของทางซูบิเมนดี้ไปร่วมทีมพร้อมกัน นั่นเป็นเพราะทางอิมานอล อัลกัวซินนายใหญ่ของเรอัลโซเซียดัดเองก็เพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์เปิดช่องสำหรับการย้ายทีมของพวกเขาในช่วงท้ายของตลาดรอบนี้ ทว่าล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มาปิดประตูสำหรับเรื่องดังกล่าวและตอบโต้รายงานข่าวจากฝั่งของประเทศสเปนกลับไปแบบแทบจะทันควันกันเลยทีเดียว เมื่อพวกเขาชี้ชัดลงมาเลยว่าการที่ทางซูบิเมนดี้เพิ่งจะได้ลงสนามเต็มเกมให้กับเรอัลโซเซียดัดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นคำตอบที่มันชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วถึงอนาคตของเขา มาร์ติน ซูบิเมนดี้ได้ลงเล่นครบ 90 นาที และเขาก็ช่วยให้ทางเรอัลโซเซียดัดสามารถคว้าชัยชนะเหนือทางเอสปันยอลมาได้ 1-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเอ็กโคระบุ มิดฟิลด์เลือดสเปนิชเป็นตัวสำรองในเกมการแข่งขันนัดแรกก่อนที่จะถูกส่งลงสนามมาทำประตูให้กับทางเรอัลโซเซียดัดได้ แต่ในตอนนี้เขาได้กลับมาเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นเกมในนัดล่าสุดแล้วมันก็เป็นสัญญาณที่บอกได้ชัดเจนเหนือสิ่งอื่นใดว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อพูดถึงหนึ่งในมหากาพย์สำหรับช่วงซัมเมอร์นี้ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือทางแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเทพของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ลิเวอร์พูลเกือบจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขาตั้งแต่ช่วงต้นตลาดรอบนี้แต่หลังจากทางต้นสังกัดของนักเตะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทางบัญชีให้เป็นไปตามกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินได้ทันเวลาจึงทำให้ดีลดังกล่าวมีอันต้องล่มไปในแทบจะนาทีสุดท้าย แม้กระนั้นการที่ตัวของกอร์ดอนเองไม่เคยปกปิดความปรารถนาที่อยากจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ก็ทำให้กระแสข่าวถูกโหมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ คนที่ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องนี้บ่อยที่สุดก็คือเอ็ดดี้ ฮาวนายใหญ่จอมแท็กติกของทางนิวคาสเซิลเองซึ่งตัวเขาก็ไม่ยอมตอบอะไรให้มันชัดเจนสักทีโดยเช่นเดียวกันและล่าสุดเมื่อถูกสอบถามย้ำถึงประเด็นนี้เขาก็ยังคงแทงกักเปิดช่องทั้งการให้นักเตะอยู่ต่อไปและก็ไม่ปิดตายโอกาสที่จะหาคนเข้ามาทดแทนหากเกิดกรณีที่ทางกอร์ดอนย้ายทีมในช่วงโค้งสุดท้ายด้วย ผมอยู่ในเกมฟุตบอลมานานเกินกว่าที่จะพูดอะไรที่มันเป็นการผูกมัดตัวเองแบบนั้นนะฮาวกล่าว สิ่งที่ผมสามารถบอกได้ในส่วนของตัวผมและรวมถึงส่วนของสโมสรก็คือพวกเราจะพยายามทำทุกอย่างเท่าที่เราจะสามารถทำได้ในการเก็บนักเตะที่ดีที่สุดของเราเอาไว้ แต่ผมเองก็ไม่ใช่คนที่จะสามารถมาบอกเรื่องราวถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ในฐานะผู้จัดการทีมแล้วคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่บนโลกใบนี้ซึ่งอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องเผชิญแต่หากสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าลุยสำหรับการเสริมแข้งใหม่เข้ามาทดแทน ไปกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เป็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์คว้าชัยชนะเหนือทางเบรนท์ฟอร์ดมาได้2-0 ทั้งนี้นอกเหนือจาก3คะแนนสำคัญที่ทำให้ทีมของเราเก็บเป็น6คะแนนเต็มจากการแข่งขัน2นัดแรกแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อหลายสำนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาสื่อสายหงแดงทั้งหลายของเราก็คือการเดินทางมาปรากฏตัวของทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูล เมื่อเขาเข้ามาชมเกมนี้ถึงขอบสนามแอนฟิลด์ของเรากันเลยทีเดียว แต่ประเด็นสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้กลายมาเป็นไวรัลไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตในเวลาอันรวดเร็ว ก็เกิดขึ้นก่อนเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวจะคิกออฟกัน เมื่อตอนที่ทางเฮนรี่กำลังเดินออกจากอุโมงค์ลงไปในสนาม พร้อมด้วยกับทางบิลลี่โฮแกน CEO ผู้บริหารคนดังของทีมเรา นั่นจึงเป็นจังหวะที่เปิดโอกาสให้แฟนบอลท่านหนึ่งตะโกนลงมาถามผู้บริหารจากทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปรายนี้เลยว่า จอห์นมันจะมีการเซ็นสัญญาเข้ามาสักคนไหม แฟนบอลถาม อย่างไรก็ตามจากปฏิกิริยาที่ทางเฮนรี่ได้ตอบกลับมานั้น กลับเต็มไปด้วยความเรียบเฉย ไม่มีความรู้สึกยินดียินร้ายหรืออะไรทั้งนั้น ไม่มีการพูดตอบโต้ใดๆกลับมาแม้แต่คำเดียวถึงคำถามจากแฟนบอลท่านดังกล่าว มันจะมีก็เพียงแค่การแสดงออกทางภาษากายเล็กน้อย ด้วยการเอียงคอนิดหน่อยเหมือนกับเงี่ยหูฟังและเดินจากไป นั่นทำให้มันมีการนำไปตีความหมายกันต่อมากมายในโลกสื่อสังคมออนไลน์ว่ามันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนจากตัวของเฮนรี่แล้วหรือไม่ว่ามันคงจะไม่มีการเสริมทัพใดๆเข้ามาอีกแล้วในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้ หาไม่แล้วเขาก็น่าจะมีความชัดเจนอะไรออกมามากกว่านี้หรืออีกบางส่วนที่ก็มองว่ามันอาจจะเป็นแค่การที่เจ้าตัวเองไม่ได้ยินคำถามดังกล่าวเลยด้วยซ้ำก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ